NBT 11 ทีวีอีสาน
ทางสนามบินขอนแก่นค่ะจึงประกาศเตือนผู้โดยสารให้เผื่อเวลาเดินทางล่วงหน้าค่ะซึ่งต้องเผื่อเวลาเดินทางล่วงหน้าถึง 3-4 ชั่วโมงค่ะหลังผลกระทบพายุโนรูเนี่ยทำให้น้ำท่วมหลายเส้นทางค่ะขณะที่การบินในเส้นทางต่างๆยังให้บริการตามปกติค่ะ ผู้สื่อข่าวค่ะรายงานว่าทางแฟนเพจของท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นค่ะได้ออกประกาศเตือนคำแนะนำสำหรับผู้เดินทางที่จะทำการโดยสารค่ะโดยเที่ยวบินพาณิชย์ในเส้นทางต่างๆให้มีการเผื่อเวลาเดินทางจากเดิมเพิ่มเป็น 3-4 ชั่วโมงเลยค่ะโดยระบุว่าเนื่องด้วยสัปดาห์นี้ค่ะจะมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลของพายุโนรูค่ะจึงอาจทำให้ถนนบางเส้นทางรับผลกระทบส่งผลให้การเดินทางเกิดการจราจรติดขัดค่ะโดยทางท่าอากาศยานเองก็ไม่ได้รับผลกระทบดังกล่าวนะคะและยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะจึงขอให้ผู้โดยสารเนี่ยกรุณาวางแผนเดินทางและก็เผื่อเวลาในการเดินทางถึงสนามบินด้วยค่ะ
ค่ะซึ่งนายสมศักดิ์จังตกุลค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นบอกว่าจากการประสานข้อมูลร่วมกับทางสนามบินขอนแก่นค่ะก็พบว่าการเดินทางด้วยเครื่องบินด้วยเที่ยวบินพาณิชย์ค่ะในเส้นทางต่างๆทั้งที่สถานีต้นทางแล้วก็ปลายทางที่ขอนแก่นยังคงให้บริการตามปกติค่ะซึ่งสนามบินนะคะได้กำหนดแผนการเตรียมการรับมือกับภาวะฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะโดยเฉพาะกับการประกาศออกคำแนะนำให้ผู้เดินทางนะคะขอให้เผื่อเวลาเดินทางก่อนถึงเวลาบินค่ะล่วงหน้า 3-4 ชั่วโมงค่ะก่อนที่จะเครื่องออกนะคะขณะที่ผู้โดยสารขาเข้าเนี่ยที่ต้องการเดินทางเข้าเมืองกรณีที่รถแท็กซี่ไม่เพียงพอเนี่ย ได้จัดรถยนต์ของทางสนามบินค่ะมาส่งที่ศูนย์การค้าขอนแก่นค่ะรวมทั้งประสานรถจากมทบ23ค่ะ กรณีหากเกิดน้ำท่วมสูงถนนโดยรอบสนามบินเนี่ยเพื่อไม่ให้การบริการประชาชนเดินทางด้วยเที่ยวบินพาณิชย์ให้เป็นไปตามปกติค่ะ